จัดไป mega win อย่าหยุดอย่าหยุดขึ้นมาอีกดูซิได้สูงสุดเท่าไหร่
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
วันนี้พบกับพี่เป็ดกับเกมใหม่ใน PG นะฮะ คือมันใหม่สำหรับพี่เป็ด แต่ว่าเก่าสำหรับคนอื่นนะ <laughs> ในเพจมีเพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำมาบอกว่าเกมพี่วัวเนี่ยนะแตกง่ายมาก แตกแรงมากนะเพราะฉะนั้นพี่เป็ดก็เลยต้องจัดมาให้ดูเลย นี่ Fortune XO หรือ OX วะสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็น OX เนี่ยนะเกมพี่วัวนะพี่เป็ดก็เห็นผ่านตามั่งแต่ว่าไม่เคยกดเองสักทีนะวันนี้ก็เลยจัดไปเบาๆนี่ทุน 3,000 ไม่มีอะไรเลยก็ปั่นเล่นก่อนนะเบ็ด20 40ประมาณนี้เบาๆก่อน ก็เขาจะเก็บตัว Y นะถ้าตัว Y ก็จะ เขาจะเรียกว่าอะไรวะมันจะเข้าโบนัส ในฟีเจอร์เขาก็จะแบบง่ายๆเลยจนเขาจะปั่นจนกว่ามันจะได้นะครับจะได้มากได้น้อยอันนั้นก็แล้วแต่ดวงอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ปั่นแบบ auto turbo เลยครับ80 spin แบบนี้เบาๆลองครั้งแรกก็ต้อง เขาจะเรียกว่าอะไรสะอึมสะอึม <laughs> เบาๆหน่อยนะ อาแปะก็ยังเกลืออยู่ถึงจะลงบ้างก็ยังไม่แบบปังมากเพราะฉะนั้นต้องเบาได้ก็ยังให้เบา เมื่อไหร่มันจะปรับเอาเหมือนเดิมก็ไม่รู้นี่ไงจัดไปเลยโอ้โหประทัด ไม่เอาประทัดได้ไหมเราต้องลุ้นไม่ให้มันลงเว้ย <laughs> แล้วมันก็จะปั่นจนกว่ามันจะลงนี่ข้อดีของมันแตกง่ายอยู่ผลไม้ก็ไม่เอาอย่าอย่าอย่านี่ได้ลุ้นต่อแล้ว เฮ้ยนี่ถ้าเป็นตังเหรียญอย่างนี้จัดไปได้อยู่นะ2แถวติดจั่วอุ้ยว่าวไปอีกรอบนึงฮะไม่เป็นไร มีมันจะเอาจนให้มันลงให้ได้เนี่ยนะ80สปินผ่านไป พี่วัวทองพี่วัวทองอุ้ยอะไรวะไม่เอาส้มอย่ากู <laughs> มาเป็นแถบเลยโถ่เอ้ยไม่เป็นไรสะสมใหม่นะ ถ้าได้ตัว Y 1ตัว2ตัว3ตัวนี่ก็มันจะไปผสมใหม่เขาจะเรียกว่าเก็บพลังงานไว้ในก้อนทองไม่รู้กี่อันน่าจะ10นะใช่ไหม10 Y นะ ได้ง่ายๆไม่ต้องมีฟีเจอร์อะไรนะปั่นกันมาเลยว่าแล้วทำไมคนมันชอบเล่นกันจังวะพี่เป็ดก็เลยต้องมาลองดูหน่อยนะนี่ไง อุ้ยได้แต่ประทัด ขอลุ้นหน่อย อุ้ยอุ้ยตัววายเต็มเลย อุ้ย ไม่ได้เลย ได้แต่ผลไม้อุ้ยตัววายมาอีกแล้วได้ไหมได้ลุ้นไหม มันต้องให้วัวเป็นสีทองก่อนวะ โอ้เงียบเลย โอ้เงียบเลย ข้อความก็เข้าโทรศัพท์เนี่ยเวลาจะบวกเยอะๆนะมันจะมีข้อความเข้ามั่งโทรศัพท์เข้ามั่งหรือแกร็บมาส่งกับข้าวเว้ย <laughs> ได้มาตลอดเลย เงียบฉี่ ไม่น่าเชียร์ตัวเองเลย ทุนหายไปครึ่งนึงแล้วทุน 3,000 เนี่ย เบ็ด80ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เห็นเขาเล่นกันทุน300 500ก็แตกกันกระจัดกระจายกระหน่ำอยู่เหมือนกันขออย่างเดียวเวลาเราปั่นเนี่ยเราต้องคำนวณทุนให้ดีๆนะสำหรับเกมพี่วัวเนี่ย แตกง่ายลงทุกเกมไม่งั้นทุกครั้งที่เล่นมันจะแบบ มันต้องได้แน่นอนสักทีหนึ่งนี่ไงพี่วัวเบ่งพลังแล้วอะขอก้อนทอง อุ้ยก้อนทองเต็มเลยถ้าลงอย่างนี้นี่ปังปุ๊บ <laughs> เลย โอ้ยจะมีบุญได้กับเขาไหมวะเนี่ย อั่งเปาได้ไหมอั่งเปาไม่น่าจะปังนะ จัดไปให้มันผ่านไปนะ ไม่เอาผลไม้มาอีกแล้วอั่งเปาอีกแล้วสงสัยจะไม่รอดว่ะ <laughs> เหมือนมันบังคับอุ้ยไม่ได้เว้ยได้จัดไป ก้อนทองนี่ขอบายสัก2ตัว อุ้ยไม่ได้วายได้เป็นก้อนทองมาแทนงี้พี่วัวเต้นเลย <laughs> ขำว่ะ นี่มันแตกอย่างนี้นะเกมนี้ จัดไปเมกาวินอย่าหยุดอย่าหยุดขึ้นมาอีกดูซิได้สูงสุดเท่าไหร่มาไม้แรกก็จัดไปนี่รอบ2นะ 4,000 ถ้วนโอ้ยมันยังกระจับวาง <laughs> ทำไมมันไม่ลงอีกก้อนนึงวะ ดูดิขาดไปก้อนนึงไม่งั้นน่าจะปังกว่านี้เยอะจากทุน 3,000 หายไป 1,500 เหลือ 488 นะ 4488 แล้ว หมุนต่อ auto turbo ดีกว่า80 spin เนี่ยกำลังเฮ้ยเอา50ก็พอนี่ มันกำลังอันนี้ว่าจะหมุนเองกลัวไม่ลงเกมพวกนี้ต้องอาศัย auto turbo เนี่ย ลุ้นนี่วายมาเยอะๆอย่างนี้ขอแถบๆด้วยก้อนทองอุ้ยมันไม่ต่อกันเหรอเนี่ย อะไรวะโอ้โหอุตส่าห์ดีใจ เงียบอยู่นะ หมด เฮ้ยมันเริ่มสูบคืนแล้วว่ะ มันสูบคืนแล้วว่ะ หลายสปินไม่ได้ ไอ้ค่ายนี้นะเวลามันสูบมันก็สูบนะเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้ถ้าเป็นเพื่อนๆสามารถหยุดได้ตั้งแต่มันเป็น 4,000 กว่าแล้วไอ้เมื่อกี้ <laughs> แต่พี่เป็ดต้องปั่นให้ดูว่ามันต้องปังกว่าเดิมอุ้ยไม่แปลงร่าง โอ้โหเห็นทำท่าเหมือนจะยึกยักออกมาเต้นเลยนี่นะก้อนทองอยู่เฮ้ยอันนี้ก้อนน้อยก้อนน้อยแต่ก็ยังขึ้นอยู่ 1,600 ก็เอาเฮ้อเป็นเท่าไหร่วะ ลองไปดู 4,800 เอาหมุนต่อไม่กลัว ไม่กลัว80อู้ยวายเต็มเลยผลไม้360ทำไมไม่เป็นก้อนทองวะ เงียบ มันจะสูบอีกแล้วอุ้ยได้อีกก้อนทองหัว ครับ น่าจะได้ไม่เยอะมากเพราะว่ามันมีไม่กี่แถวอ่ะอุ้ยไม่เยอะกว่า 2,400 <laughs> มันออกอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย ไปไหม <laughs> น่าลุ้นเว้ยสงสัยจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่พี่เป็ดจะมาปั่นบ่อยๆแล้วถ้ามันอย่างนี้นะ 7,000 เอางี้ หาทางลงนี่กด2ทีก็ได้นะเบ็ด40จัดไปเลยได้ได้ไว้ลุ้นต่อเลยดีไหมวะเนี่ยไม่เอาเราต้องรู้จักหยุดเนอะไม่งั้นเดี๋ยวมันสูบคืนนะค่ายนี้สูบก็คือสูบเลยเพราะฉะนั้นทุน 3,000 ได้เท่านี้เท่ากับกำไร 4,000 นะก็หยุดได้เลยนี่ขอเลขสวยๆก่อนพี่เป็ดโลกิจเว้ย จัดไป ย้ายสถานที่ทำงานฮะช่วงนี้ดูคลิปผิดเวลาหน่อยหนึ่งก็อย่าว่ากันเลยยังไงวันนี้ก็วันเสาร์นะฮะเจอกันอีกทีเนี่ยวันจันทร์นะพรุ่งนี้อาจจะมีกดโดเรมอนให้ดู <laughs> ไปแก้แค้นไอ้ไม้ละ 15,000 นั่นให้ได้นะฮะ 7,000 ตัดใจออกเกมนี่เกมพี่วัวในค่าย PG นะฮะเล่นที่ไหนก็ได้มาคุยกันได้หมดนะฮะเจอกันอีกทีวันจันทร์ไปแล้วครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ